นี่นะครับน้องพิมพ์จะไป มอบตัวที่โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนะครับแต่งวันนี้แต่งตัวแต่เช้าเลย กำลังเปียผมอยู่ครับตอนนี้ วันนี้สู้ๆไหมครับวันนี้ครับ โอเคไม่ต้องอายนะลูกนะ ไปถึงเลยก็สวัสดีคุณครูเลยนะครับไม่ต้องให้บอกนะ เพราะหนูโตแล้ว แม่จามอะไรนี่เนาะ กำลังแต่งตัวเลยนะครับกำลังเปียผมอยู่เลย วันนี้เป็นวันแรกที่จะไปมอบตัวนะครับ ก็ต้องแต่งตัวสวยๆหน่อย
ไหนคะมายืน
อือหือ เอา แบตจะหมดก็ไม่เป็นไรบันทึกได้อยู่ เตรียมตัวไปโรงเรียน ทำท่า action หนูจะไปโรงเรียนอะไรบอกป๊าป๊าหน่อยดิ
โรงเรียนในเมือง
ไงชื่อโรงเรียนน่ะ
ชื่อโรงเรียนอะไรครับ
ไม่รู้
เอาไม่รู้ได้ยังไง
โรงเรียนอนุบาล
ขอนแก่น
อื
โอเค
ม
วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่น้องพิมพ์จะไปมอบตัวที่โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น แล้วก็จะได้มีเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะเลย
หนูไม่รู้เลยว่า อนุบาลขอนแก่นมันไปทางไหน
อ๋อ
แล้วหนูไม่เคยไปเลย
เดี๋ยว อือฮึเดี๋ยววันนี้หนูก็รู้อะลูก
วันนี้ก็รู้
อืม
เย่
จนป๊าว่าหนูอ่ะเคยไปแน่นอนแต่หนู
เคยผ่านเคยผ่านแต่ว่าไม่เคยเข้าไป
เออเคยผ่าน หนูก็จำไม่ได้มั้ง เนาะ วันนี้ก็จะเจอเพื่อนเยอะแยะเลยนะ
จะมีไหมล่ะเพื่อนน่ะ
<laughs>
มันยังไม่เปิดเทอม
ต้องรอเปิดเทอมเนาะพิมพ์เนาะจะได้เจอเพื่อนเยอะแยะเนาะ
ต้องรอเปิด พรุ่งนี้ไปทำเรื่องพิมพ์
แล้วจะ แล้วหนูตอนเช้าหนูต้อง ไปรถรับส่งนะ
ค่ะ
ไปกับยายบันมั้งเนาะ
แค่1 วันหนูก็ชินแล้วอ่ะ
โอ้โหทำไมจะเก่งขนาดนี้
โอเค จะไม่ร้องไห้เลยเนาะไม่ร้องเลยเนาะ
โอ้ยจะร้องอะไรโตขนาดนี้แล้ว
โตขนาดนี้เนาะ
ช่วยแม่ ดลบันดาลให้ ผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพ
แล้วพี่ชมพู่อ่ะ
หาความจริง
อยู่บ้านไหมลูก
ประสบความสำเร็จแสดงว่า
ข้างๆบ้านหนูอ่ะ
แตงโมนี่เฮี้ยนจริง
ชมพู่อยู่บ้านไหมข้างๆบ้านหนู
อยู่แต่ตอนนี้ไปเรียนแล้ว
เอาเรียนออนไลน์เหรอ
เรียนอะไร
เออเรียนออนไลน์
เอาปิดเทอมอะไรทำไมได้เรียน
ผู้ต้องหาคนสำคัญ นะมารับ
เรียนออนไลน์
เดิมไม่มีพยานมีพยาน
อื
สำคัญคือ
ม
คือเรียนกับครูใน iPad อ่ะ
อ๋อที่ผู้เหรอ
เพราะว่า
ใช่ค่ะกับพี่นโมด้วย
รอการลงโทษกติกเสร็จแล้ว กติกก็ไม่ใช่ผู้ต้องหาแล้วก็กลายเป็นพยานของตำรวจเป็นพยานของอัยการก็
เป็นไงแม่สวยไหม
ไปเบิกความ
เอาแม่ทำไมมันเอียงอ่ะ
อืม
เดี๋ยว
มันเอียง
กำลังแต่งตัวอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นพยานกติกก็จะอัดอั้น
แต่งตัวก็จะรอแม่ข้างล่างกับป๋า
ทุกคนจะดิ้นลำบากลำบากครับ จอบเจิบถ้าฟังพี่เดชาอยู่เนี่ย
ป๋าก็รอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เยี่ยม
ลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาก
ด้วยนะครับเนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นอนรออยู่เนี่ย
นี่เหรอฮะ ทั้งไลฟ์สดทั้งโพสต์ด้วยหลังจากไลฟ์สดแล้วโพสต์ต่อครับ
โอ้ใกล้จะเสร็จแล้วแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
บอกว่าวันนี้ฮะตำรวจนัดกติกที่ศาลแขวงจังหวัดนนทบุรี
สวัสดีครับ
นำตัวฟ้องข้อหาให้การเท็จนะครับหลังรับส